สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and Dan in UK เช่นเคยจ้า มาจ้า มื้อนี้ได้ส้มตำบ่ ส้มตำใส่ขนมจีนจ้า ตำมั่วจ้า ตำมั่วใส่ขนมจีนแล้วก็มีผักขาเนี่ยจ้าชะอม มีชะอม มีผักชีใบเลื่อยจ้า แล้วก็สลัด แล้วก็แรดิชจ้า มาจ้าทุกคน หลังเลิกงานแซ่บๆนำกันจ้า หิวข้าวแฮงบ่ได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ กลับมาก็เลยต้องจัด แนวแซ่บๆเนาะจ้ะ ได้บักหุ่งมาพอดี แซ่บ อาจสิมืดจักหน่อยแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าไฟอันนี้มีดวงเดียว มันบ่ค่อยสว่างปานใด มืดไวๆจ้ะ ขนาดเพิ่ง 4 โมงแลงนี่ล่ะ 4 โมงแลงมืดไว เข้าหน้าหนาว กินง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ เจ้าสิกินอิหยัง ตำแต่บักหุ่ง น้ำปลาแดกนัวๆ ผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์จ้ะ แซ่บๆหลังเลิกงาน หอม แรดิช ผักขางามๆ แต่เบิ่ง ผักขา ชะอม ชะอม เมื่อย เมื่อยจ้ะ เฮ็ดงาน หลังเลิกงานเมื่อย ลูกค้าหลายมื้อเนี่ย ช่วงเช้าบ่ปานใด ช่วงบ่ายจะลูกค้ามักมากิน ช่วงนี้พลอยก็อาจสิได้ลงคลิปแบบอาทิตย์หนึ่งสองคลิปเนาะจ้ะ เฮ็ดงานไปนำ เฮ็ดคลิปไปนำจ้ะ พลอยก็บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังหลายหรอกจ้ะ ก็ถ่ายการอยู่การกินอยู่ต่างแดนให้เบิ่งเนาะจ้ะ กินแบบใดอยู่แบบใดเนาะจ้ะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ย มันก็อยู่บ่ยากจ้ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนพร้อม คันมักใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ก็อยู่สบายจ้ะ มันแล้วแต่ความชอบเนาะจ้ะ พลอยนี่มักอยู่แบบสบาย มีหยังกะอยู่ง่ายๆหั้นเนาะจ้ะ ความหมาย อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ มีหยังกะกินเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้ออกไปกินข้าวร้านอาหารจ้ะ ต่างคนต่างเฮ็ดงาน คันมีเวลาก็ไปวันหยุด ตั้งแต่มาอยู่นี่พลอยก็บ่ได้มีอันหมู่คนไทยเนาะจ้ะ มีแบบว่ารู้จักกันกับเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปสังสรรค์หรือว่าอิหยังเนาะจ้ะ พลอยบ่มีเวลาเฮ็ดงาน บ่ค่อยรู้จักไผจ้ะ ส่วนมากก็รู้จักพี่คนไทยเพิ่น อันมาซื้อเค้กนำเนาะ มันก็บ่เหงาเด้อจ้ะทุกคน บ่เหงา อยู่แบบ คือมันบ่มีเวลาให้เหงาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเลิกงานมาก็เมื่อยเนาะจ้ะ วันหยุดก็ไปหาย่างเล่นวันหยุด คันอยู่แบบง่ายๆ เฮาก็อยู่สำบายเนาะจ้ะ อยู่แบบบ่ยุ่งยากเนาะจ้ะ แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะ บ้านเฮาซื้ออยู่ซื้อกินง่าย สะดวกสบาย อยู่นี่ก็สะดวกสบายอยู่จ้ะ แต่ว่าอาจสิบ่ได้มีอาหารคือจั่งบ้านเฮาเนาะ หากินยากจ้ะ อยู่นี่อยากกินหยังก็เฮ็ดเอง บ่เฮ็ดก็สั่งออนไลน์จ้ะ สั่งอาหาร ร้านไทยเพิ่นก็เอามาขายอยู่จ้ะ พลอยก็ส่วนมากสั่งพวกน้ำปลาร้าเนี่ยนะจ้ะ สั่งบักหุ่ง สั่งผักไทยมากิน แซ่บแฮง ทั้งแซ่บทั้งหิวข้าว กินกับผักขาเข้ากันนะจ๊ะ เผ็ดแล้วบัดนี้ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ ครับ คน เอาคำสุดท้ายพอสิไปแล้วจ้ะบัดนี้ เผ็ดแฮง เผ็ดเหงื่อแตกเลย ทิชชู่ก็บ่ได้เอามาจ้ะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้พลอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลอยแอนแดน in UK แหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า